โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บ VIP Store Shop นะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เรามาแจกโค้ดฟรีกันนะครับ ก่อนอื่นนะผมสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นั่นเองนะครับทุกคนสามารถกดเข้าเว็บได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนก็สำหรับตรงนี้ทุกคนก็กรอกโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็รหัสโค้ดวันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็นVIP RTS 7นะครับ ก็กรอกตามนี้แล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับนี่นะผมและโค้ดสำเร็จนะครับ ผมเดี๋ยวเข้าไปเช็คกันที่บัญชีตรงนี้นะครับ นี่นะผมเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ ผมก็สำหรับ ใครที่ใส่ไม่ทันนะผมก็รอติดตามคลิปหน้าได้นะครับ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เรามีประมาณนี้นะครับ ทุกคนถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ